Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Monthly Digest นะครับ รายการที่จะมาเล่าถึงมุมมองการลงทุนที่น่าสนใจ พร้อมทั้งกองทุนแนะนำประจำเดือนนะครับ ดำเนินรายการโดยผมตั้มภูนดลนะครับ Investment Advisor
และผมพีท ณัฐนันท์ Portfolio Specialist จาก FINNOMENA ครับ
ครับสำหรับมุมมองการลงทุนประจำเดือนมิถุนายนนะครับ เราจะอยู่ในมุมมองที่ว่า Hit and Run นะครับ ซึ่ง Hit and Run นั้นมีความหมายอย่างไร และมีผลกับโอกาสในการลงทุนในเดือนนี้อย่างไรครับพี่พีท
ต้องบอกว่าในส่วนตัว Hit and Run เองนะครับจะเป็นชื่อธีมสำหรับเดือนนี้มาจากในเรื่องของตัวการที่ว่าเราได้มีการแนะนำให้ลูกค้าเองนะครับมีการ take profit ในส่วนของตัวกลุ่ม Finance ที่เราแนะนำเป็นช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือน11ปี 2020 ได้ ซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยกลุ่ม Finance เองก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก 36-37% ละนะตรงนี้เองเราก็เลยแนะนำ take profit ออกมาเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วก็มองหาในส่วนตัวโอกาสการลงทุนต่อไปในอนาคตครับผม
และเช่นเดิมนะครับที่เราทั้งสองคนที่จะมาเล่าถึงปัจจัยต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อการลงทุนสำหรับนักลงทุนนะครับ ซึ่งเราก็จะมีด้วยกัน3ปัจจัยนะครับ มาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกนะครับพี่พีท
ครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Mixed Signal นะครับผมก็ต้องบอกว่าหลักๆเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับจะมีสองปัจจัยครับที่นักลงทุนค่อนข้างให้ความสำคัญกันมากก็คือในเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับผมซึ่งณตรงนี้มันเป็นตัวภาพสะท้อนของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจถ้าอัตราเงินเฟ้อเองอยู่ในระดับที่เหมาะสมจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวในระดับที่เหมาะสมนะครับซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเกือบๆทั่วโลกเนี่ยเขาใช้ในระดับเป้าหมายกันที่ประมาณ 2% นะครับแต่ผลปรากฏว่าตัว Core PCE ซึ่งเป็นอัตราเงินเฟ้อที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองนะครับเขามอนิเตอร์โดยที่ว่าการมอนิเตอร์เนี้ยก็เพื่อที่ว่าจะติดตามและนำไปประยุกต์ใช้กันใน2ตัวนโยบายทางการเงินต่างๆนะครับผลปรากฏว่าประกาศออกมาล่าสุดครับ ประกาศออกมาดีกว่าคาดทั้งในส่วนของตัวดีกว่าคาดแล้วก็ดีกว่าเป้าหมายด้วยนะครับที่ 3.1% นะครับตรงนี้สะท้อนว่าเศรษฐกิจอยู่ในช่วงที่ฟื้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่พอเป็นเศรษฐกิจฟื้นดีเนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนก็พากันกังวลครับในแง่ที่ว่า อาจจะส่งผลให้ในส่วนของตัวธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยครับเขามีความจำเป็นที่จะต้องลดวงเงินการอัดฉีดสภาพคล่องหรือเปล่าหรือในกรณี worst case ก็คืออาจจะนำไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งณตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมทำให้เราได้เห็นสภาพครับของในส่วนของตัวตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีความผันผวนนะครับก็สาเหตุหลักๆก็คือมาจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อตัวนี้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีในข่าวร้ายหรือข่าวร้ายในข่าวดีเล็กๆครับในแง่ที่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวการจ้างงานครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเองเนี่ยต้องบอกว่าประกาศออกมาต่ำกว่าคาดครับผมณตรงนี้เองเนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการจ้างงานเนี่ยน่าจะยังเติบโตต่อเนื่องนะครับโดยที่ว่าคาดว่าน่าจะประกาศที่ขยายตัวประมาณ 578,000 ตำแหน่ง แต่ผลปรากฏว่าประกาศมาจริงเนี่ยเพียงแค่ 266,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างตรงกันข้ามกับในเรื่องของตัวเรื่องทิศทางอัตราเงินเฟ้อเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่อาจจะช่วยผ่อนคลายในส่วนของตัวตลาดได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เฟดสื่อสารค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่ผ่านมาก็คือเฟดเองเนี่ยจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัวการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องการให้ในส่วนของตัวการจ้างงานเองเนี่ยกลับเข้าในส่วนของตัวใกล้เคียงปกติมากที่สุด ถึงจะมีการเริ่มดำเนินนโยบายทางการเงินอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เข้ามากระทบในช่วงเมื่อไม่นานมานี้ก็คือการเปิดเผยในส่วนของตัวรายงานการประชุม หลังจากที่เฟดครับได้ประชุมไปในช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับผมเฟดก็ได้มีการปล่อยในส่วนของตัวรายงานการประชุมออกมา ผลปรากฏว่ารายงานการประชุมเนี่ยครับเผยแพร่ออกมาแล้วค่อนข้างถูกใจในส่วนของนักลงทุนครับ เนื่องจากว่าเฟดเองเนี่ยเขาได้พูดค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะไม่รีบในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และก็ยังคงให้น้ำหนักกับในส่วนของตัวตลาดแรงงานพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเองนะครับจากภาพเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ในการปรับขึ้นดอกเบี้ยสู่ระดับประมาณสัก 0.25 ถึง 0.5 เองเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้านะครับ ก็เรียกได้ว่าในส่วนของตัวการเปิดเผยรายงานการประชุมตรงนี้เข้ามาช่วยสนับสนุนได้เป็นจังหวะค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งพอเป็นลักษณะนี้ครับก็ต้องบอกว่าเมื่ออัตราเงินเฟ้อเองแม้จะประกาศมาสูงกว่าคาดแต่เฟดท่าทีค่อนข้างชัดเจนว่าณตรงนี้เองเนี่ยเฟดไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับทรงตัวนะตั้งแต่ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่2ของพฤษภาคมเป็นต้นมา ตัวนี้ครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ช่วยลดแรงกดดันต่อในส่วนของตัวกลุ่มหุ้นเติบโตทั้งหลายหรือกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีครับให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นหรืออย่างไรก็คืออยู่ในระดับที่ทรงตัวไม่ถูกเทขายอย่างต่อเนื่องได้ต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ส่งออกมาว่าโอเคในส่วนของตัวเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ดีแต่ผลสุดท้ายแล้วตัวการฟื้นตัวได้ดีในที่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่ายังค่อนข้างสร้างแรงกดดันต่อในส่วนของตัวการลดสภาพคล่องหรือการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตได้ในระดับที่ต่ำครับผม
ครับพี่พีทเหมือนตอนเนี้ยตลาดเองอะกังวลเรื่องของตัวเงินเฟ้อใช่ไหมครับ แล้วถ้าจริงๆแล้วในตัวเงินเฟ้อครับมันดีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจหรือว่าส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อภาพเศรษฐกิจอะครับ
ต้องบอกว่าในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อเองนะครับอย่างที่แจ้งไว้ก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวแทนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่เหมาะสมประมาณสัก 2-3% เองเนี่ยณตรงนี้ยังถือว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวปัจจัยที่หนุนให้ในส่วนของตัวตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นไปได้ต่อครับผมเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวการปรับขึ้นในครั้งนี้ครับอาจจะถูกนำโดยในส่วนของตัวกลุ่มหุ้นที่เป็น cyclical หรือกลุ่มหุ้นที่มีความสัมพันธ์กับวัฏจักรเศรษฐกิจค่อนข้างสูงมากกว่าครับผมแล้วก็มีปัจจัยหนึ่งที่เราต้องบอกว่าทาง FINNOMENA เองเราติดตามอย่างต่อเนื่องครับก็คือในเรื่องของตัวความคาดหวังอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเพราะว่าณตรงนี้เองนะครับต้องบอกว่า ความคาดหวังอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวแทนของมุมมองทางเศรษฐกิจถ้าเกิดตัวนี้มันจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องและมากกว่าในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลซึ่งตัวหลังนะครับมันเป็นตัวแทนของตัวต้นทุนทางการเงินของบริษัทต่างๆที่เขาจดทะเบียนอยู่เพราะฉะนั้นถ้ากำไรหรือความคาดหวังว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่มันวิ่งไปได้แรงกว่านะตรงนี้ครับต้องบอกว่ายังค่อนข้างมีโอกาสที่จะสนับสนุนให้ในส่วนของตลาดหุ้นมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ที่ดีได้ในอนาคตยกเว้นแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในอนาคตเกิดมีลักษณะที่คนเองเริ่มมองเศรษฐกิจดีน้อยลงเรื่อยๆและในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนของต้นทุนทางการเงินเนี่ยมันปรับตัวขึ้นแรงกว่าจุดนั้นเนี่ยครับอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยกลับมาสู่ในระดับที่มีความผันผวนสูงได้อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ ก็จะมาสู่ในส่วนของปัจจัยที่2นะครับ ที่ว่าในส่วนของตัว Hit and Run ที่เรามีแนะนำให้ลูกค้าเองมีการ take profit ในตัวฝั่ง Finance ด้วยถูกไหมครับพี่
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าณตัว Finance เองนะครับณปัจจุบันเองเนี่ยเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกนะครับว่าเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกแต่ณตอนนี้สัญญาณที่เราเห็นก็คือในส่วนของตัวการปรับคาดการณ์กำไรหรือในส่วนของตัวแทนของตัวโมเมนตัมแล้วก็ตัว fundamental บางส่วนเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าสูญเสียโมเมนตัมไปพอสมควรเนื่องจากว่าณตอนนี้เองเนี่ยการปรับประมาณการเนี่ยเริ่มอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างรั้งท้ายครับก็คือมีการปรับประมาณการขึ้นคือยังเป็นบวกมากขึ้นแต่ว่าณตรงนี้เป็นบวกในลักษณะที่น้อยกว่า sector อื่นเมื่อเปรียบเทียบครับผมจะเห็นได้ว่าลักษณะเนี่ยในส่วนของตัวจากรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าณตรงนี้เขามีการปรับประมาณการขึ้นระหว่างเดือนเนี่ยประมาณ 1% ด้วยกันแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้อง cyclical นะครับเขาปรับประมาณการปรับคาดการณ์ขึ้นเนี่ยประมาณนะตั้งแต่ 10% 6% 5% ตามระดับลงมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มเห็นว่าในส่วนของตัว Finance เองอาจจะสูญเสียโมเมนตัมบางส่วนลงไปได้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอครับณตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าการที่ในส่วนของตัวโมเมนตัมของตัวกำไรเองเนี่ยมันลดลงแต่ในเรื่องของตัวผลตอบแทนที่สร้างได้จากราคาหุ้นหรือการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นเองมันยัง outperform อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็น divergence กันก็คือสวนทางกันพอสมควรนะครับณตรงนี้ครับเราก็เลยมีคำแนะนำให้ลูกค้าเองเนี่ยได้มีการ manage ของความเสี่ยงออกมาครับก็คือมีการ take profit ในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น finance นะครับผมออกมาเพื่อลดกำไรไว้ก่อนนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามจากภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่ากลุ่ม cyclical เองเนี่ยยังเป็นกลุ่มผู้นำอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยครับเราก็เลยแนะนำว่าในส่วนของตัวดาวโจนส์ที่เป็นดัชนีที่มีความกว้างมากขึ้นและมีความเป็น cyclical ในระดับหนึ่งเลยสูงกว่าในส่วนของตัวดัชนีอื่นๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับเราเลยแนะนำว่ายังให้ถือครองในส่วนของตัวดาวโจนส์ได้อยู่นะครับซึ่งณตอนนี้อย่างที่พูดถึงไปช่วงก่อนหน้าครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยปรับตัวขึ้นแต่ในส่วนของตัว EPS หรือในส่วนของตัวกำไรเองเนี่ยยังปรับตัวขึ้นสอดคล้องกันณตรงนี้ครับต้องบอกว่ายังเป็นปัจจัยช่วยหนุนให้ในส่วนของตัวกลุ่มที่เข้าไปต่อได้เพียงแต่ว่าตัวที่อะไรของเราก็คือ take profit ออกมาลดความเสี่ยงลงจากโมเมนตัมที่เริ่มสูญเสียไป เราก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวการปรับตัวขึ้นของไฟแนนซ์เองเนี่ยมันส่งผลให้ในส่วนของตัว valuation ค่อนข้างตึงตัวแล้วด้วย แล้วก็มาถือเป็นในส่วนของตัวดาวโจนส์แทนเพื่อที่ว่าจะล้อไปกับในส่วนของตัวการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในช่วงนี้ แต่ถาม จะมีประเด็นครับว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะดาวโจนส์ขึ้นมาเยอะเลยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่านะตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบครับกับในส่วนของตัวดัชนีหุ้นทั่วโลกครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถือว่าเขา outperform เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดดูย้อนกลับไปนับตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปี 2020 ที่ผ่านมา นับตั้งแต่ในช่วงที่ก่อนจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิดเล็กน้อยเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเส้นสีเหลืองครับก็คือจะเป็นของตัวดาวโจนส์เองเนี่ยยังถือว่าค่อนข้าง underperform ในส่วนของตัวตลาดหุ้นทั่วโลกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากล้อไปกับในส่วนของตัวธีมการเปิดเมืองธีมการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยในส่วนของตัวดาวโจนส์เองยังอยู่ในธีมที่ค่อนข้าง laggard ในระดับหนึ่งทีเดียว เรามองว่าตรงนี้ครับเป็นโอกาสที่น่าจะช่วยให้นักลงทุนสามารถสร้างผลตอบแทนได้ในช่วงนี้ คล้ายๆกับยุโรปครับต้องบอกว่าเป็นยุโรปก็เป็นอีกภูมิภาคหนึ่งที่เราประเมินว่ามีความใกล้เคียงกับในส่วนของตัวหุ้นที่เข้าสูง ก็คือในส่วนของตัวหุ้นที่มีความล้อไปกับวัฏจักรค่อนข้างสูงนะครับที่ถ้าเกิดเราดูนะต้นปีเองเนี่ยยุโรปมีความ outperform มาระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราดูย้อนกลับไปเนี่ยหนึ่งปีก่อนหน้านี้จะพบว่ายุโรปเองยังค่อนข้าง laggard และ valuation ยังค่อนข้างอยู่ในระดับที่ถูกเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวทั่วโลกด้วย และแน่นอนครับผมต่อมาครับเมื่อเรามีการ manage ความเสี่ยงนะครับมีการ take profit ออกมาแล้วนะตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ได้ไปสังเกตไปค้นหาและติดตามมาอย่างต่อเนื่องครับกับในส่วนตัวโอกาสการลงทุนต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสการลงทุนต่อมาเองเนี่ยเราไปพบว่าในส่วนของฝั่งจีนครับถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเดิมทีเองเนี่ยต้องบอกว่าทางจีนเองเนี่ยถ้าเกิดเราดูย้อนหลังครับในส่วนของตัว 5 ปีเนี่ยจะพบว่าตลาดหุ้นจีนนะครับจะมีการปรับตัวลงเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 22%เท่านั้นไม่นับรวมช่วงโควิดนะครับและในส่วนของตัว year to date หรือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนปรับตัวลงมาแล้วประมาณ 21% ถ้าเกิดนะตรงนี้ถ้าเราเชื่อในส่วนของตัวสถิติเองเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่ในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยจะปรับตัวลงไปลึกกว่านี้ได้อีกค่อนข้างน้อยนะครับคือต้องบอกว่ายังมีdownside อยู่พอสมควรแต่ผลสุดท้ายแล้ว ถ้าเราสนใจที่จะเข้าลงทุนในหุ้นจีนจังหวะนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่มีโอกาสเมื่อเทียบ risk reward แล้วอยู่ในจุดที่ค่อนข้างคุ้มค่าครับผม <coughs> ไม่เพียงเท่านั้นครับ ไม่เพียงแค่ว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยมีdownside ที่ค่อนข้างจำกัด ในส่วนของตัวการเติบโตก็ต้องบอกว่าถือค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ จากรูปเองจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว EPS growth ช่องที่ ต่อจากดัชนีนะครับในช่วง 2021 นะครับต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติครับสำหรับการเติบโตของกำไรเองเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับ 2 digit หรือก็คือประมาณสัก 10% up 20% up หรือบางกลุ่มประเทศเองอาจจะเป็นประมาณ 100% up เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าปีที่แล้วเองเนี่ยในส่วนของตัว 2020 นะครับ เป็นปีที่เกิดวิกฤตขึ้น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดในเรื่องของตัว low base effect หรือปีที่แล้วเนี่ยฐานต่ำทำให้ปีนี้อาจจะไม่ต้องเติบโตมากก็ได้ แต่มันดูเยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มันติดลบ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เลยมองข้ามไปยังปี 2022 หรือปีหน้าครับ เมื่อเปรียบเทียบกันในส่วนของปีนี้เอง ผลปรากฏว่า ในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเองนะครับยังมีอัตราการเติบโตที่ต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างน่าสนใจและสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับตรงนี้สะท้อนว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยเขามีการเติบโตในลักษณะที่สม่ำเสมอไม่ได้เป็นผลการเติบโตที่มาจาก low base effect ชั่วคราวมาจากการที่เขาเติบโตยั่งยืนและในเรื่องของตัวการนโยบายการลงทุนและการค้าของเขาที่ถูกต้องและถูกทางนะครับณตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าทำให้เรามีความสนใจในส่วนของตัวหุ้นจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากในเรื่องของตัว downside จำกัดแล้วในเรื่องของตัว valuation เองถือว่าค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับทั่วโลกทีเดียวเลยทีเดียวนะครับจากรูปเช่นเดียวกันครับจะเห็นได้ว่าณปีนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวระดับในส่วนของตัวกำไรเองเนี่ยแม้ว่าจะกลับเข้ามาระดับปกติแล้วก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับทั่วโลกในส่วนของตัว PE ของหุ้นจีนเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 เท่าเท่านั้นเองเมื่อเทียบกับ MSCI World ที่ประมาณ 20 เท่านะครับหรือเทียบกันในส่วนของตัวญี่ปุ่นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันที่ประมาณ 16 เท่านะครับแต่ถ้าเกิดปีหน้าเองเนื่องจากในส่วนของตัวอัตราการเติบโตของจีนเองเนี่ยค่อนข้าง outperform ก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัว PE ปี 2022 เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 เท่าเท่านั้นเองถือว่าค่อนข้างจะไม่แพงเลยทีเดียวนะครับผมทั้งในแง่ที่ว่าเปรียบเทียบกันในส่วนของตัวหุ้นทั่วโลกอย่าง MSCI World ที่เขาเฉลี่ยมาและอยู่ที่ประมาณ 18.5 เท่านะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับไทยของเราก็ตามที่ PE ถ้าเกิดตัวกำไรประมาณเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 16 เท่าทำให้นะตรงนี้ครับต้องบอกว่าตัวจีนเองเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างมีโอกาสลงทุนได้ในช่วงนี้เลยทั้งในแง่ของตัว downside จำกัดความถูกแล้วก็เรื่องของการเติบโตที่น่าสนใจนะครับผม รวมไปถึงครับแน่นอนว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่ามาเป็น catalyst สำคัญหรือปัจจัยสำคัญที่กระทบในช่วงก่อนหน้าทำให้ในส่วนของตัว All China หรือตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงก็คือในส่วนของตัวเรื่อง regulatory risk หรือการที่รัฐบาลจีนเองเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กลุ่มหุ้นจีนเองเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงครับและการปรับตัวลงค่อนข้างแรงในที่นี้ครับทำให้ valuation หุ้นเทคโนโลยีจีนเองเนี่ยปรับตัวลงสู่ระดับค่าเฉลี่ยอีกครั้งนะครับณตรงนี้เลยมองว่าผลสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่มีโอกาสเป็นผู้นำเองถูกกดดันในช่วงก่อนหน้านี้ทำให้มีมูลค่าถูกลงมาด้วยณตรงนี้ภาพใกล้เคียงกันก็คือถ้าเข้าลงทุนในจังหวะช่วงใกล้ๆนี้ค่อนข้างมีโอกาสที่จะ win ได้มากกว่า loss แล้วก็มี downside ค่อนจำกัดรวมไปถึงเมื่อพิจารณาครับในแง่ของท่าทีของรัฐบาลจีนเองที่ต้องบอกว่าค่อยๆมีท่าทีที่ผ่อนคลายเพิ่มเติมมากขึ้นต่อกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีจีนตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการที่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยทางการจีนเองก็อนุญาตให้ Ant Financial เองเนี่ยพิจารณากลับมา IPO ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับณตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าถือว่าอาจจะเป็นโอกาสที่น่าสนใจที่เข้าลงทุนในส่วนของตัวหุ้นจีนในกลุ่ม All China ก็ได้นะครับผม
ครับพี่พีทหลังจากที่เราแจ้งเรื่องของโอกาสในการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาแล้วครับแล้วถ้าเป็นในมุมมองของความเสี่ยงหรือความผันผวนสำหรับนักลงทุนเอง มันจะมีความเสี่ยงหรือว่าความผันผวนไหนที่นักลงทุนเองมีโอกาสจะเจอในช่วงครึ่งปีหลังบ้างไหมครับ
ครับผมแน่นอนครับว่าณช่วงนี้เองเนี่ยปัจจัยเสี่ยงก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นประเด็นเดิมนะครับผมก็คือเรื่องของตัวสภาพคล่องของทางเฟดนะครับที่ณปัจจุบันเองเนี่ยหนุนเข้ามาประมาณ 120,000 ล้านต่อเดือนนะครับตรงนี้นักลงทุนกังวลกันว่าผลสุดท้ายแล้วเฟดเองอาจจะลดลงหรือกรณี worst case ก็คืออาจจะดูดกลับไปหรือแย่กว่านั้นก็คืออาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตนะครับตัวนี้เราเห็นสัญญาณบางอย่างครับว่าเฟดเองเนี่ยเริ่มมีการใช้ในส่วนของตัว repurchase agreement ในการดึงสภาพคล่องออกบางส่วนตัวนี้ต้องติดตามครับว่าผลสุดท้ายแล้วเป็นการดึงสภาพคล่องออกแค่ในระยะสั้นเท่านั้นหรือเปล่าหรือจะมีลักษณะที่เป็นเทรนด์ขานี้ไปเรื่อยๆแต่ที่สำคัญก็คือต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยตลาดเองปรับฐานไปพอสมควรแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือผลสุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของตัวความกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยลักษณะนี้จบไปแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าในอดีตเองเนี่ยต้องบอกว่า ในปี 2013 ที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Taper Tantrum เกิดขึ้นครับผมจังหวะเนี่ยภาพค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยก็คือมีความกังวลว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ในส่วนของตัวตลาดหุ้นทั่วโลกเองเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงครับแต่ผลสุดท้ายแล้วเหตุการณ์จบลงไปใน2เดือนณปีนั้นเองเฟดยังคงเพิ่มสภาพคล่องตามปกติไม่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใดๆก็เลยส่งผลให้หลังจากนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวตลาดหุ้นคลายความกังวลแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างน่าพอใจอย่างในส่วนของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับในปีนั้นสร้างผลตอบแทนได้ประมาณ 20% เลยทีเดียวแต่แน่นอนครับว่าจังหวะนั้นช่วงสั้นๆที่ตลาดกังวลเนี่ยปรับตัวลงได้ประมาณ 14-15% เลยทีเดียวตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเชื่อว่าผลสุดท้ายแล้วน่าจะทยอยเข้ามาสร้างแรงกดดันได้เป็นระยะระยะสร้างความกดดันได้เป็นระยะระยะและเรายังคงจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวสถานการณ์ความกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจบไปแล้วหรือยังหรือผลสุดท้ายแล้วเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือลดวงเงิน QE เมื่อไหร่และยังไงและเราจะมีการปรับในส่วนของตัวคำแนะนำสถานะการลงทุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนอกจากความเสี่ยงในเรื่องของตัวการลดสภาพคล่องนะครับความเสี่ยงเรื่องต่อมาก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกว่าถูกนำมาพูดซ้ำอย่างต่อเนื่องครับผมก็คือเป็นในเรื่องของตัวการปรับขึ้นภาษีนะครับอย่างล่าสุดเองในส่วนของตัวกลุ่ม G7 ก็มีการลงฉันทามติเรียบร้อยนะครับว่าจะมีการกำหนดในส่วนของตัว Minimum Corporate Tax หรือในส่วนของตัวอัตราภาษีขั้นต่ำครับตัวนี้ก็สะท้อนว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับว่าที่อย่างน้อยๆเองเนี่ยหลายๆประเทศจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยและในส่วนของตัวสหรัฐเองก็มีแนวโน้มที่อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตสำคัญครับคือว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับขึ้นในครั้งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเกิดขึ้นที่เท่าไหร่ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยคาดการณ์กันว่าในส่วนของ corporate tax หรือภาษีนิติบุคคลเองเนี่ยน่าจะไปจบแถวๆ 25% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดณตรงนี้เองมีการปรับขึ้นได้มากกว่าคาดอาจจะส่งผลเสียต่อในส่วนของตัวตลาดก็ได้หรือในแง่หนึ่งถ้าเกิดเป็น 25% ตามคาดแต่มาเร็วกว่าคาดณตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะส่งผลเสียต่อตลาดได้ตรงนี้ครับก็น่าจะเป็นประเด็นที่ค่อยๆเข้ามากดดันทยอยเข้ามากดดันต่อตลาดอย่างต่อเนื่องในอนาคตทุกๆครั้งที่มีการพูดถึงทุกๆครั้งที่มีความเป็นไปได้จะผ่านในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
ครับพี่พีทแล้วถ้าในกรณีที่ว่ามีการปรับเพิ่มภาษีขึ้นมาจริงๆอะครับจะส่งผลกระทบต่อ sector ไหนเป็นสำคัญไหมครับ
ต้องบอกว่าณตรงนี้ครับในส่วนของตัวกลุ่มหุ้นที่มีขนาดใหญ่และกลุ่มหุ้นที่ใช้บริการในส่วนของตัวประเทศกลุ่มหรือกลุ่มประเทศที่เป็น tax haven เองนะครับจะค่อนข้างมีโอกาสได้รับผลกระทบเชิงลบมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเคยมีการได้กำไรจากการที่เขาประหยัดภาษีไปได้ค่อนข้างเยอะแต่พอเขาไม่สามารถที่จะประหยัดภาษีลงไปได้อาจจะส่งผลต่อตัว earning ได้นะครับแต่อย่างที่ในรูปเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือในส่วนของการคาดการณ์จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดในส่วนของตัวคุณโจไบเดนสามารถปรับขึ้นภาษีได้ทั้งระบบนะครับอาจจะส่งผลต่อในส่วนของตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนของ S&P 500 เนี่ยได้ประมาณ 8.5% ด้วยกันก็ต้องบอกว่าถือว่ามีผลต่อกำไรพอสมควรแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้กดดันตลาดมากในภาพรวมมากเกินไปนะครับโดยสรุปก็คือน่าจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้ตลาดได้ในระดับหนึ่งแต่แน่นอนครับถ้าเป็นลักษณะนี้มันจะมีกลุ่มบริษัทบางกลุ่มที่ต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนื่องจากว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มบริษัทบางกลุ่มครับที่เขาเองมีขนาดกลางและขนาดเล็กเคยถูกกดดันในช่วงก่อนหน้านะครับผม และยังไม่มีกำไรพอเป็นลักษณะนี้เองเนื่องจากตัวบอนด์ยิลด์เริ่มทรงตัวในเรื่องของตัว tax เองถูกนำไปใช้กันในส่วนของตัวกลุ่มบริษัทที่มีกำไรแล้วมากกว่ากลุ่มบริษัทนี้เองจะไม่ได้รับผลกระทบอาจจะทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นเองก็ต้องบอกว่าถ้านโยบายขึ้นภาษีเป็นจริงขึ้นมาถูกนำมาใช้จริงถ้าเป็นไปตามคาดอาจจะมีประเด็นมากถ้าสูงกว่าคาดหรือเร็วกว่าคาดณตรงนี้อาจจะสร้างแรงกระเพื่อมได้พอสมควรแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามน่าจะค่อนข้างกระทบกับกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่มีกำไรสม่ำเสมอเป็นหลักในระยะสั้นแต่ถ้าเป็นกลุ่มขนาดเล็กขนาดกลางที่กำไรยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่อาจจะได้รับผลกระทบในระดับที่น้อยลงมา
ครับจากมุมมองทั้งการลงทุนทั้งหมดประจำเดือนนะครับ ถ้าในช่วงเนี้ยถ้านักลงทุนเองอ่ะจะหาโอกาสในการลงทุนพี่พีทมีกองทุนอะไรที่จะแนะนำการลงทุนให้กับนักลงทุนบ้างครับ
จากที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเราค่อนข้างชอบในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนนะตอนนี้นะครับเราก็เลยมองไปที่ในส่วนของตัว All China นะครับผมหลักๆเองเนี่ยเราจะแนะนำในส่วนของตัวนี้เป็นในส่วนของตัวกองทุน K China A นะครับ K China เองเนี่ยเป็นกองทุนที่ลงในกองทุนหลักคือ JP Morgan Fund นะครับผมตัวกองทุนตัวนี้จะเป็นกองทุนที่ต้องบอกว่าค่อนข้าง active ครับมีการปรับนโยบายการลงทุนมีการปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับมุมมองการลงทุนเสมอนะครับผมโดยที่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ครับเขาจะมีน้ำหนักการลงทุนในสองตัวกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นหลักซึ่งสินค้าฟุ่มเฟือยในที่นี้ครับต้องบอกว่าหุ้นบางตัวเองถูกจดทะเบียนอยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยแต่มีความเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างสูงก็มีอย่างที่ภาพเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของตัว Tencent Alibaba นะกลุ่มเนี่ยครับก็ยังอยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยแต่มีความเป็นเทคโนโลยีสูงเพราะฉะนั้นการเข้าลงทุนใน K-China นะตรงนี้ครับก็จะทำให้ ได้รับในส่วนของตัวสัดส่วนเป็นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีที่ถูกกดดันไปก่อนหน้า ในขณะเดียวกันก็มีสัดส่วนของตัวกลุ่มสินค้าอื่นๆที่ล้อไปกับการเติบโตในส่วนของตัวเศรษฐกิจจีนอนาคตได้ด้วยนะครับผม โดยที่ว่า Universe หรือกลุ่มหุ้นการลงทุนที่ K-China สามารถไปลงทุนได้ครับ สามารถลงทุนได้ทั้งในส่วนของตัวหุ้นจีน A share B share Red share ลงทุนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ณ ตรงนี้เองเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่ FINNOMENA ค่อนข้างชอบก็คือ ในส่วนของตัวการปรับพอร์ตการลงทุนเขาเนี่ยเขาเป็นการปรับพอร์ตเพื่อสะท้อนมุมมองในระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันระยะสั้นเองเขาสามารถปรับ overweight underweight ได้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆครับผม จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว Tencent Alibaba เองจะมีความค่อนข้างโดดขึ้นมาจากในส่วนของตัว Top 10 ตัวอื่นที่จะถือครองอยู่แค่ประมาณสัก 2% 4% 5% เท่านั้นนะตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าสะท้อนว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวกองเองเขาค่อนข้างมีความชอบ มีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้น 2 ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ และก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้น 2 ตัวเองเนี่ยที่ถูกกดดันก่อนหน้านี้ด้วย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อในส่วนของตัวกลุ่มเทคโนโลยีเริ่มคลายความกดดันลงมาทำให้ในส่วนของตัวกองทุน K-China เองก็มีโอกาสครับที่จะสร้าง performance ที่ดีได้ในอนาคต
ครับ โดยกองทุน K-China ที่ทางพี่พีทแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ นักลงทุนเองสามารถลงทุนได้ง่ายๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน FINNOMENA ซึ่งตอนนี้ FINNOMENA ของเรานะครับ สามารถซื้อขายได้ทั้งหมด 19 บลจ.ครับ และหากผู้ฟังท่านใดนะครับ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีม Investment Advisor โดยตรงได้ที่ LINE @FinnomenaPort นะครับ หรือโทรมาได้เลยนะครับที่ 02 026 5100 โดยทางเราเนี่ยจะรีบตอบกลับนักลงทุนให้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.